สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ พี่ท่านไหนชอบองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ID line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับ ตอกโค้ดชัดเจนเลยนะครับ พี่ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญไตรมาสปี 18นะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ชมนะครับ พี่ดูนะครับ พี่ดูเส้นขนแมวนะพี่เต็มพื้นเหรียญเลยนะพี่เห็นไหมครับ ตอกโค้ดชัดเจนนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ จมูกแตะนิดๆนะพี่จมูกแตะนิดๆน่าจะเขาทำหล่นหรืออะไรไม่รู้นะพี่ดูนะ นิดเดียวนะพี่นิดเดียวนะพี่ดูนะครับ พี่ดูเส้นขนแมวนะวิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ หาคมๆยากนะพี่หาคมๆแบบนี้ยากนะพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญไตรมาสปี 18นะครับ ดูเส้นขนแมวนะพี่ คมชัดมากเลยพี่ผมเอา600บาทนะครับ600บาทครับเหรียญไตรมาสจะนิยมกว่าเหรียญ8รอบธรรมดานะพี่แต่ด้านหน้าจะเขียนว่า8รอบเหมือนกันนะพี่ดูนะครับ เอา600บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เจ้าสัวสองครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่เนื้อ เปียกทองนะพี่เอาเป็นเนื้อเปียกทองแล้วกันนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่เนื้อนึกว่าทองคำเลยพี่ดูนะครับ ไม่ใช่กระไหลแน่นอนนะพี่ไม่ใช่กระไหลนะครับ ดูนะครับ ตอก3โค้ดนะพี่ตอก3โค้ดนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เจ้าของทิ้งกล่องไปพี่เขาบอกมีกล่องไหมพรมอยู่นะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอา700บาทนะพี่700บาทนะครับดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ สวยมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะพี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูเป็นเนื้อเงินเลยนะครับ พี่ดูนะครับ ดูครับสวยคมชัดนะพี่ดูเส้นตะข่ายนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับ ดูครับเป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูเป็นเนื้อเงินเลยพี่ดูเส้นนะครับ คมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูครับ เหรียญบางๆเลยนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา900 บาทนะครับผมเอา900 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ นี่ครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์5ชั้นนะพี่ ตอนแรกผมดูหาว่า6ชั้นพี่ดูนะครับ5ชั้นนะครับพี่ ดูนะครับเก่ามากพี่ดูเนื้อหานะครับยังเก่าเลยนะครับดูนะครับ ผมดูในหนังสือแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะพี่ดูนะครับเก่าจริงๆนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นสมเด็จเกศชโยพี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ดูครับพี่ดูนะครับผม search ดูนะพี่ดูนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยพี่ดูนะครับนึกว่าองค์เดียวกันเลยนะพี่ดูนะครับ พี่ดูนะครับ ดูฐานดูอะไรครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ดูนะครับเป็นสมเด็จเกศชโยนะพี่ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ ฐานนะพี่ฐาน จะใหญ่ตรงกลาง2อันนะพี่แล้วเส้นขอบล่างจะมี2เส้นนะพี่เห็นไหมครับเส้นซ้อนนะครับ ดูครับพี่ขอบล่างนี่ครับเนี่ยพี่ จะมี2เส้นนะครับผมให้ดู องค์จริงที่ผมนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับพี่ แล้วก็ดูฐานอย่างนี้พี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะพี่เหมือนกันเป๊ะเลยครับนึกว่าองค์เดียวกันเลยนะครับ ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาท รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่ดูครับสวยเดิมคมชัดนะพี่เป็นเนื้ออนวะโลหะนะพี่สวยคมมากเลยนะครับดูครับ ดูครับเป็นพระก้นถ้วยนะพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาท รายการต่อมาพี่เป็นเบี้ยแก้นะครับดูนะครับ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับพี่เขย่าก็จะมีเสียงนะพี่ จะมีเสียงนะครับ เอา600 บาทนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นกระตุดหลวงพ่อทานะพี่อันนี้เป็นกระตุดหลวงพ่อทาพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูครับ ดูครับเก่าๆเลยนะพี่ดูครับ เอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ เป็นกระตุดหลวงพ่อทานะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เป็นเนื้อว่านปี2497นะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่เลี่ยม3ห่วงนะพี่เลี่ยม3ห่วงนะครับดูครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้พี่เก่าๆแบบนี้เลยครับผมเอา600 บาทพี่ผมเอา600 บาทค่าเลี่ยมก็100 กว่าแล้วพี่เลี่ยมแบบนี้นะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดอีกหนึ่งรายการนะพี่อันนี้จะเป็นปี 2500 นะครับ เป็นเหรียญหัวโตปี 2500 นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับดูนะครับ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากครับ มีเม็ดผดแล้วก็มีขีดคมๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับ ดูครับด้านหลังนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เอาไป700 บาทนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ดูครับ ดูมวลสารก้อนเบ้อเร่อเลยนะพี่ดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดหน้าอาปาเช่นะครับปี05นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับเก่าๆเลยครับ พิมพ์แข้งขีดด้วยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่อันนี้เป็นเหรียญหูในตัวนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่มีจานหน้าหลังเลยครับดูครับ มีจานหน้าหลังเลยนะครับพี่ด้านหน้าก็มีนะครับ ดูครับเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่ วัดเชิงเลนนะครับ รายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์คอเอลนะครับปี15นะครับวัดบางคลานนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับตาเป็น2ชั้นแล้วก็มีหัวตานะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูเป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังหูจะปิ้นมาด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ ดูพี่อันนี้สระอิเหมือนลูกศรหัวธนูเลยนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากครับผมเอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับนิยมสุดของปี15เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับดูนะครับปี11นะพี่รุ่น2ครับดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับมีวงเดือนด้วยพี่เห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูครับปี11นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยปี04นะครับดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับวอลแหวนมีเนื้อเกินนะครับวงห่วงเหมือนบีปิงเกาะสโลปินนะครับ ดูครับมีจานด้วยนะพี่มีจานด้วยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น เหรียญเจ้าสัวหนึ่งนะครับพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหนึ่งนะครับหลวงพ่อบุญนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาท รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างรุ่นปลอดภัยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่นูนะครับ ดูครับวงซาโอจะมีเส้นเนื้อเกินนะพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หูมีขีดนะพี่บอปลามีขีดนะครับดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ เป็นเนื้อบาก้านะครับ ดูนะครับปี10นะครับเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ผมดูเป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูเป็นเนื้อเงินนะครับดูนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูนะครับมีขอเบ็ดอยู่ด้านหลังนะครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเนื้อเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่พ.ศ. 2469นะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา900 บาทนะครับเอา900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญเหนือดวงนะพี่หลวงปู่ศิลาเป็นเหรียญนำเลิกนะพี่เหรียญเหนือดวง2นะครับ เนื้อทองแดงนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่มีกล่องด้วยนะครับมีกล่องด้วยนะครับ เอา500 บาทนะพี่เอา500 บาทนะครับดูนะครับ ปี67นะพี่ด้านหลังเขียนว่าปี67นะครับดูแล้วครับ ดูนะพี่ พร้อมกล่องเลยพี่เป็นเหนือดวง2นะครับ เอา500นะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ดูนะครับพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูนะครับ เอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นพระ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อจาดนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ที่ก้นที่เขียนตอกที่พี่เขาใช้ตอกครับหลวงพ่อจาดนะครับ สวัสดีผ่องสกุลนะครับผู้ทำนะครับสวยเดิมพี่ด้านหลังจะมีรอยเหมือนเขาเจาะอุดอะไรอยู่นะพี่ดูครับดูนะครับ สวยเดิมพี่ผมเอา500 บาทนะครับเอา500 บาท รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่ดูนะครับเป็นรุ่นแรกนะพี่วัดขนอนเหนือนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นช้างคู่นะครับปี26นะครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับเป็นรุ่นช้างคู่ปี26ออกวัดไทยน้ำนะครับ เอา400 บาทนะพี่องค์นี้เอา400 บาทนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับรุ่นช้างคู่ปี26นะครับ400 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระปิดตาครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ผมเอา500 บาทนะครับ เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นอันนี้เป็นปู่เอี่ยม วัดหนังนะพี่ดูครับสวยเดิมเลยนะครับ ครับมีจานด้านหลังด้วยนะครับเอา400 บาทนะพี่เอา400 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปี2466นะครับดูนะครับสวยเดิมพี่เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาถ้าพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลังเตารีดหลวงพ่อพรหมนะพี่วัดช่องแคนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับรายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ดูนะพี่ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่ปี32นะครับ ดูนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เอา400 บาทนะพี่เอา400 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่ดูครับเอา600 บาทนะครับ ดูครับเนื้อดำออกเขียวนะพี่เนื้อดำออกเขียวเลยครับมีรอยนิ้วมือด้านหลังด้วยนะพี่ นี่พี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเสมาหลวงพ่อทวดออกวัดเอี่ยมปี06นะครับดูครับ สภาพใช้อยู่นะครับพี่พระองค์นี้ดูง่ายนะครับ ดูนะครับเอา400พี่เอา400 บาทนะครับสภาพใช้นะพี่วัดเอี่ยมปี06นะครับ ครับสวยเดิมมากเลยนะครับสภาพใช้นะครับ400นะครับ ตามมาด้วยหลวงพ่อทวด พิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ปี05นะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทพี่ผมเอา600 บาทนะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่พิมพ์ปั๊มซ้ำ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะพี่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะพี่เห็นไหมครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับสระโอมีขีดกอไก่มีขีดนะครับ ดูนะครับ นี่พี่จะมีเนื้อเกินด้านหลังด้วยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นหลวงปู่ชอบฐานสโมรุ่นแรกนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่ขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ จอเจริญลาภนะพี่ปีพศ248อะไร84หรือ85 84นะครับใช่ไหมพี่ ดูนะครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดเลยครับเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นพระยอดธงพี่กุอยุธยานะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูครับเอา500บาทนะพี่เก่าๆเลยครับอันนี้เป็นพระยอดธงกุอยุธยาเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระลีลาพิมพ์ภูจีบนะพี่เป็นพระลีลาพิมพ์ภูจีบนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปี12นะพี่สวยเดิมแบบนี้นะครับดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมเลยครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็น หลวงพ่อคูณรุ่นแรกนะครับเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี12นะครับเอา600บาทนะครับ600บาทรายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น สมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะพี่อันนี้จะมีลงรักเก่าๆเลยนะครับพี่ลงรักชาติอะไรแบบนี้นะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับผมเอา ทันโดนะครับเอา500บาทนะพี่ ผมเอา500บาทเก่าๆแบบนี้เลยพี่ลงรักเก่าๆเลยนะครับ500บาทนะครับ ตามมาด้วยเป็นพระผงสุพรรณนะพี่ ดูครับเป็นพระผงสุพรรณนะพี่ดูนะสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ผมเอา500บาทนะพี่ผมเอา500บาทนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อกวยพี่ปี21นะพี่หลังหนุมานนะครับดูครับ มีเม็ดผดแล้วก็มีขีดนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับเส้นขนแมววิ่งขึ้นสวยๆเลยนะครับดูครับ เป็นเนื้อปากก้าพี่ดูครับสอเสือจะมีขีดทะลุสระอีเลยนะครับ ดูครับ สวยแบบนี้เลยครับผมเอา600นะพี่600นะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกปี10นะครับดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับดูขอบตัดนะครับ โอ้ทันโดดทันโดด <laughs> ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ในเลข0จะมีขีดข้างเลข0เลยนะครับ เอา600พี่เอา600บาทครับปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นพระ สมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่พิมพ์ปกโพนะพี่บางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับดูครับ เนื้อหาเก่ามากเลยพี่เอา500บาทนะครับ เอา500บาทนะพี่เก่ามากเลยพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับ เอา500นะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็น มีดหมอนะครับเป็นมีดหมอของ หลวงพ่อบุญมีนะพี่หลวงพ่อบุญมีนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้นะครับดูนะครับ เนี่ยพี่ ใบยาว5นิ้วนะพี่รวมด้ามด้วย9นิ้วนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูครับ น่าเก็บสะสมนะพี่เป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะพี่สวยเดิมเลยพี่ดูครับ เก่าๆเลยนะครับ เอา800บาทนะพี่800บาทนะครับ หมดแล้วพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหากไวไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะพี่ ทัก ID Line ก็เบอร์นี้นะครับพี่สำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีครับ